ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับเวลาขณะนี้ก็ นะครับสิบสี่ สิบห้านาฬิกานะครับวันนี้ก็จะเป็นวัน พุธนะครับสีประจำวันก็คือสีเขียว ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม สามค่ำ เดือนแปดปีมะโรงนะครับ ตัวนี้อยู่กับช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ กำลัง นะครับถอนหญ้านะครับออกจาก ต้นไม้นะครับ เพราะว่าหญ้าขึ้นปกคลุม ต้นไม้จน เจริญเติบโตไม่เต็มที่ ครับทำให้ต้นไม้ เหี่ยวเฉานะครับ ก็เลย ทำการถอนหญ้าออกนะครับตรง รอบ นะครับฐานองค์ปู่นะครับฐานองค์ปู่ ปาริจิตนาคราช ใกล้ๆกับ แม่สุรพีสุรภาหรือใกล้ๆกับ องค์ปู่ยศสุวรรณาคา ด้านซ้ายมือก็จะเป็นองค์ปู่ยศสุวรรณาคาแล้วก็แม่ย่าสุรพีสุรภา ตัวนี้ก็กำลัง ได้หญ้าเกี่ยวหญ้าออกจากต้นไม้นะครับ ที่กำลัง นะครับ ถอนหญ้าออกจาก ต้นไม้อยู่นี้ก็จะเป็น ช่องหมวดฟื้นเนื้อนะครับ ก็จะใส่หมวก ใส่เสื้อสีเขียวยูทูบเบอร์นะครับ YouTube หมวดฟื้นเดอร์นะครับ ก็จะทำอยู่ก็จะมีไทยบ้านนอกเด้อนะครับ แล้วก็ดำดำ Channel น้องปุ๊แม่น้องเหมียว Channel ป้าไทยบ้าน Channel แอนแฟมิลี่ ย่าอาชิกกอก ตัวนี้ก็ กำลังช่วยกัน ถอนหญ้า ออกจากต้นไม้ อยู่คนละมุมนะครับอยู่คนละมุม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับ วันนี้ก็เอากัน ตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยง บางท่านก็ไลฟ์สด นะครับสำหรับช่องหมวดฟื้นแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับฝากดู คลิปย้อนหลังด้วยนะครับ วันนี้คงไม่แล้วเสร็จนะครับวันนี้ ทำไมถึงไม่แล้วเสร็จเพราะว่า หญ้ามันรกนะครับถอนยากนะครับถอนยาก ส่วนมากก็จะมีแต่รากหญ้า อยู่ในพื้นดินอยู่ใน โคนต้นไม้นะครับ ก็ทำให้การถอนยากขึ้น แล้วเกี่ยวนะครับเกี่ยว เกี่ยวมาเกี่ยวหญ้าออกก่อนนะครับเกี่ยว ถอนไม่ได้ก็เอาเกี่ยวเกี่ยวหญ้า ตอนนี้ก็ ถอนอยู่ทาง ทิศ นะครับทิศตะวัน ออกนะครับ อยู่ทางทิศตะวันออก ก็ยังพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับเราก็จะถอนหญ้านะครับ สำหรับหอ พระพุทธรูปนะครับการติดกระเบื้องนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ที่ถอนอยู่นี้ก็อยู่ใกล้ๆลาน ลานลำของเรานั่นเองนะครับ ลานลำ นะครับเครื่องตัดหญ้าของเรามีทั้งแบบสะพายนะครับ แล้วก็แบบสี่ล้อดันไปนะครับก็มีนะครับ ของคุณอาริสานะครับมอบให้นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าเครื่องหนึ่ง ก็ใช้อยู่นะครับใช้ดีมากนะครับ ก็ขอต้องขอขอบคุณนะครับคุณ อาริสานะครับ ที่มอบมาให้ นะครับวังปู่ปาริจิตนาคราช เพราะว่า จะได้เบาแรงนะครับเบาแรงขึ้น จะได้เบาแรงขึ้น ก็ตัดดีมากนะครับตัดดีมาก พรุ่งนี้ว่าจะใช้อยู่นะครับใช้ ใช้ทั้งสองเครื่อง เครื่องตัดมือสายสะพายนะครับเครื่องตัดหญ้ามือสายสะพาย แล้วก็ แบบเข็นสี่ล้อนะครับแบบเข็นสี่ล้อ แต่ว่าถอนไปถอนไปไม่เจอนะครับไม่เจอเลยงูนะครับ คิดว่าจะมีงูมันอยู่รกๆไม่มีนะครับ ส่วนมากก็จะมี มี เขาเรียกว่า แตนนะครับแตน วันนี้ก็แตนตอดไป ต่อยไปสี่แม่นะครับตีแตน ขี้หมานะครับแตนขี้หมา ตอดแต่ลำตัวนะครับ ต่อยแต่ลำตัวก็เลย ไม่เจ็บเท่าไหร่ นะครับกินน้ำไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องกินน้ำมากๆเลยเนี่ย